ขอโอกาสค่ะภันเต คำถามของน้องวัดนะคะ สำหรับผู้ที่ยังประพฤติตึงๆหย่อนๆอยู่ แต่ก็มีใจที่จะเข้ามาในแนวธรรมะอย่างเงี้ยค่ะ มีพระสูตรอันไหนบ้างไหมคะที่พอเป็นให้กำลังใจกับผู้ที่เริ่มปฏิบัติอะค่ะ คือตอนนี้ เริ่มที่จะแบบว่าถ้ามีโอกาสก็จะรีบทำทุกโอกาสที่ทำได้ค่ะ จะรีบเริ่มเข้ามาค่ะ
ใช่ เพราะว่าเวลาไม่ค่อยท่าแล้วเนาะ สิ่งที่พวกเราจะทำได้ณตอนนี้ก็คือความไม่เสื่อมของอุบาสก พยายามเข้ามาฟังธรรมะจากภันเตบ่อยๆวันนั้นเปิ้ลก็ถามไปแล้วใช่ไหมว่ามันบ่อยแค่ไหน <laughs> ซึ่งภันเตก็อุปมาให้ฟังละเหมือนคนขยันทำมาหากินก็รวยอ่ะ คนขี้เกียจก็จนอ่ะ อยู่อย่างสมควรสิ แต่ก่อนเขาก็มาบ้างไม่มาบ้างยังติดขายของอยู่ แล้วก็เริ่มมาถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้น เดี๋ยวจิตมันก็จะน้อมมาเอง อันนี้คือวิธีที่ภันเตจะแนะนำนะ มันต้องเพิ่มความถี่ให้ตัวเองอ่ะ เพราะว่าถ้าเราไปอยู่กับโลกมาก เราก็โดนสังคมดึงไปอ่ะ เราก็ไม่มีอาวุธที่จะไปต่อกรกับข้าศึก ก็คืออกุศลธรรมทั้งหลาย คือพยายามมาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เอาธรรมะที่ภันเตแสดงเนี่ยไปฟัง ไม่ใช่ฟังอย่างเดียวนะฟังก็ทำตามด้วย ส่วนใหญ่แล้วคนจะชอบติดฟังไงแต่ไม่ชอบทำ อันนี้คือปัญหาของคนยุคปัจจุบันนี้12ขั้นตอนที่พระองค์บอกว่าให้ทำไปจนบรรลุอรหันต์เลย มีศรัทธา เข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้ แล้วก็ฟังเงี่ยหูฟัง พอเงี่ยหูฟังแล้วก็จะได้ฟังธรรม แล้วก็ทรงไว้ซึ่งธรรมเนี่ยจำไว้ ที่ภันเตสอนเนี่ยจำไว้ พอจำแล้วก็ไปไข้ควร หลังจากไข้ควรแล้วนำไปปฏิบัติด้วยนะ พระองค์ตรัสว่าธรรมทั้งหลายย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์ คือขั้นตอนตรงเนี้ยมันไม่ใช่คิดอย่างเดียวนะมันต้องทำจริงๆด้วยมันจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ของเรา แล้วเราจะเกิดความพอใจขึ้นมาว่า โอ้ภันเตนำคำพุทธเจ้ามาบอกเนี่ยมันถูกต้องตรงจริงจริงๆมันใช้ได้ แล้วเราก็จะเกิดความพอใจขึ้นมา เริ่มเชื่อเริ่มศรัทธาละ พอเกิดฉันทะแล้วก็จะเกิดอุตสาหะเราจะอยากพยายามที่ยิ่งขึ้นไปอีก พอมีอุตสาหะแล้วก็พิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมแล้วก็ตั้งตนในธรรมนั้น ภารทวาชะถามว่าทำยังไงถึงจะตามบรรลุถึงซึ่งความจริง ความจริงก็คือสัจจะ สัจจะเป็นชื่อแทนนิพพาน พระองค์ตรัสว่าทำ12ขั้นตอนนี้ ให้มากที่สุด แล้วเราจะเป็นอรหันต์ได้